สวัสดีด้วยวันนี้พบกับรายการเราเหมือนเดิมนะ อันนี้เป็นรายการช่องใหม่เป็นแคนนะ เมื่อกี้แม่งใครแม่งบินวะ
ตรงไหนมันเสื่อมสภาพ ไหนมีปัญหาเรื่องการเกิดก็เก็บไว้ก่อน แต่ก็จะต้องมีหลักฐานชัดเจนนะครับคนใดที่มัน เรียบร้อยคนใดที่คุณภาพดีเราก็จะขายในตามราคาทั้งนี้เพื่อ ทั้งปริมาณและคุณภาพนะครับแล้วก็ต้องรองรับ
กระตุกว่ะ
ราคารองรับ
ถ่ายวิดีโออยู่อะ
ในของใหม่ด้วยของไทยที่จะ เก็บเกี่ยวแล้วใน
ถ่ายลง YouTube ไง
และทำยังไงจะไม่เกิดผลกระทบโดยรวม ต่อกัน เพราะฉะนั้นเราคาดว่า การ
ฮะ
ระบายข้าวได้อย่างต่อเนื่องต้องใช้เวลา
เอ้าก็ลง YouTube ไงถามแปลกๆ
ก็ได้การเจรจาหาตลาดใหม่เพิ่ม
เทพไง
แล้วก็ในระหว่างการเจรจานะครับ
เทพไง
จากการด้วย มันจะมีการหารือในช่วงเดือนพฤศจิกายน
เนี่ยก่อนที่เราจะสร้างแคนใหม่ไงเราจะสร้างแคนใหม่กันแล้วไม่ใช่เหรอ
หาเลยครับ จากการสัญญาจากสัญญาต่างๆเราอาจจะสามารถส่งออกข้าวได้ถึงประมาณ7 ล้านตัน
ก็แป๊บนึงดิ
นะครับ
มึงก็อันเดียวกับกูเลยสัตว์เอ้ย
แก้ไขปัญหาของ ซึ่งทำด้วยครับเพื่อต่าง มาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เร่งกระบวนการส่งออกข้าว ราบรื่น
อู้กระตุกว่ะ
จากปัญหาข้าวคลังสต็อก จากโครงการจำนำข้าวนี้อยากให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจว่าประเทศไทยนั้น ไม่ได้เป็นผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่ และผลผลิตของข้าวเรานั้น เทียบกับคนอื่นทั้งโลกแล้วคิดเป็นสัดส่วนได้เพียง10%เท่านั้น และมูลค่าต่างๆนะครับประเทศไทยไม่สามารถจะไปกำหนดราคาในตลาดโลกได้ครับต้องปล่อยให้เป็นไปตามกลไกของตลาด และมาตรการที่รัฐบาล จะนำเข้ามาใช้
เฮ้ยยิงโดนได้ไงวะ
นั้นไม่ใช่มาตรการ แต่จะเป็นปัญหาที่ข้อตกลงการค้านะครับแล้วก็เป็นปัญหาที่สาธารณะของประเทศอย่างมากในอนาคตต่อไป ในที่ผ่านมานะครับเพิ่มปริมาณสาธารณะมากขึ้น ทำให้เราไม่สามารถใช้งบประมาณได้มากนักนะครับอย่างไรก็ตามรัฐบาลเข้าใจดีนะครับถึงความเดือดร้อนของพี่น้องชาวนา
แน่โดนพี90อีกแล้ว
การเก็บแล้วรัฐบาลก็มีนโยบายที่จะให้เข้าไปแจกแจงราคา ส่วนที่จะปล่อยให้เป็นตามกลไกตลาดนะครับ เพื่อเป็นการช่วยเหลือให้ พี่น้องชาวนาผู้มีรายได้น้อยสามารถปรับตัวได้จากการปรับเปลี่ยนระบบการจำหน่ายข้าวในครั้งนี้นั้นรัฐบาลเห็นถึงความเดือดร้อนก็มีแนวทางช่วยเหลือทางการเงินนะครับเรียกว่าเป็นมาตรการช่วยเหลือดีกว่านะครับทางการเงิน
เชี่ยแด่โดนพี90ตลอด
ให้มีการปรับตัวและเปลี่ยนวิธีการจำหน่ายข้าวให้เข้ากับกลไกของตลาดและก็สามารถช่วยตัวเองได้ในอนาคต
แท็บมาไว้ทางนี้ดีกว่า
ให้มีมติผ่านครม.ว่าจะช่วยเหลือเกษตรกรชาวนา
เกะกะ
ที่มีรายได้น้อย
โอ้กระตุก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 
โดยจะหมายจำนวน1,000 บาทต่อไร่แต่ไม่เกิน 5,000 บาทต่อนาปีเท่านั้นนะครับ ตามที่ฝ่ายเสนอมา น้ำมันไม่ได้นะครับน้ำมันก็เราปัญหาน้ำเราได้สั่งการให้กระทรวงเกษตรได้ให้ความรู้ความช่วยเหลือในเรื่องเกษตรผสมผสานเกษตรอินทรีย์ แล้วก็อยากให้พี่น้องชาวนานะครับได้ดำเนินกิจการสำหรับการจัดพอเพียง รัฐบาลเองก็จะพยายามดูแลในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบ เพื่อให้ชาวบ้านสามารถมีคุณภาพ
เนี่ยยิงไม่ทัน
การ
มันกระตุกว่ะ
ภาพ แล้วก็ปรับน้ำ ของประทานนะครับ ให้มัน
บ้าไม่ได้ปืนกับพี่หน่อย
นะครับเพื่อ
บ้าเอาซองมาให้หน่อย
ในอนาคตด้วย สำหรับการส่งเสริมการท่องเที่ยว
บ้าเอาซองให้หน่อย
ในปัจจุบันนั้นเราได้มีการประชุมคณะรัฐมนตรี ที่ผ่านมานะครับ ได้อนุมัติงบเพิ่มเติมให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการจัดการแข่งขันเอเชียนเกม ในช่วงปี 13ใน2551จังหวัดภูเก็ต มีการเพิ่มชนิดกีฬาจากเดิม 13ชนิดกีฬาเป็น 28ชนิดกีฬานะครับตามคำขอของคณะกรรมการ
โอ้โดนพี90ยิงอย่างเดียวเลยอ่ะ
คาดว่ามีผู้เข้าร่วมการแข่งขันประมาณ 3,000 คน พิเศษนะครับจาก 45 ประเทศ
โอ้โหถ้าไม่ได้ถ่ายวิดีโอนี่เทปนี้เลยเนี่ย
ช่วย ได้
ไม่ชิน
การ
ในการถ่ายวิดีโอ
นะครับเพื่อโปรโมทการท่องเที่ยวของไทย ให้พี่น้องประชาชนชาวไทย
ปัด มันโดนพี90พี90แม่งใช้เยอะ
แก่กีฬา
พี90 ส่วนมากอัตราให้จอเขาจะเยอะหน่อย
ดูแล
แน่เห็นไหม
ประทับใจ
น่าจะ
ขอความร่วมมือจาก นักธุรกิจและผู้ประกอบการรายใหญ่ นะครับทั่วโลกครับ
ฮะ
นอกจากนั้นผมเห็นพี่น้องมีความสุข จักรยานออกกำลังกายใจนะครับอยากให้ทุกคนนั้นให้ความสนใจกับการขี่จักรยานมากขึ้นเป็นการออกกำลังกาย ที่ ดีมากไม่ว่าจะเป็นการ เดินทางประจำวัน
แน่โดนพี90อีกแล้ว
ก็รัฐบาลมีนโยบายที่จะส่งเสริมสนับสนุนให้
เออเม้นมิดอะไรน่ะ
การจัดการ
มิด
ลงทุนกันมากมายนะครับหลายที่ เราก็จะเร่งส่งเสริมให้มีเส้นทางจักรยานที่ปลอดภัยนะครับ ให้ผู้ขับขี่มากขึ้นให้ช่วยคุณภาพ ซึ่งเราก็อาจจะสามารถเชื่อมโยงให้เกิดเส้นทางจักรยานเส้นทางสัญจรการท่องเที่ยวออกกำลังกาย อะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวเพื่อการปลอดภัย
โอ้โห
ไป
ไม่ไหวว่ะกระตุกอ่ะ
การ เชิงอนุรักษ์นะครับไม่ทำลายธรรมชาติสิ่งแวดล้อม
จบแล้วจบแล้วจบแน่จบแน่
ลดการใช้พลังงาน และรักษาสิ่งแวดล้อมและด้วย
เห็นมาละ
ขอให้จังหวัดและเขตภาคกลาง
เชี่ยแม่งโอ้โหน่ะไอเหม็นไอเชี่ยนั่นเลยน่ะ
ช่วยกันด้วยกัน
แม่ง
ปลอดภัย จากเรื่องนี้นะครับ เรื่องกฎหมายที่กฎหมายที่ว่า
ไม่มีปืนใช้แล้วเว้ย
ความทันสมัย
พรุ่งนี้ได้แน่ปืนใหม่
ความเหลื่อมล้ำ
จบซะ
ดีขึ้น
เฮ้ยบัสโดนระเบิดควันพิษเหรอฮะ เน่าว่ะ
พรบธนาคารที่ผ่านมาได้สั่งการให้กระทรวงการไปพิจารณาจัดลำดับความสำคัญความเร่งด่วนของกฎหมาย ก็ควรจะเร่งผลักดันอะไรก่อนอะไรหลังให้สอดคล้องกับที่ว่าเราจะทำทันทีนะครับทันทีทาง ต่อเนื่องให้ยั่งยืน ต้องทำให้รวดเร็ว